นกตีทองหรือ Copper Smith Barbet เป็นนกจำพวกโพระดกขนาดเล็กที่สุดมีขนาดประมาณ 16 เซนติเมตร นกตีทองเป็นนกขนาดเล็กที่มีอกและหน้าผากสีแดงโดดเด่น คอและขอบตาเหลือง และลำตัวสีเขียว เป็นที่ทราบกันดีว่าเสียงร้อง คล้ายโลหะดังที่ฟังดูเหมือนค้อน ทุบโลหะดัง โป๊ก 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 นกตีทองกินผลไม้เป็นหลัก เช่นลูกไทรบางครั้ง กินแมลงด้วย ชอบอาศัยอยู่ตามป่าโปร่งตามเรือกสวน ใกล้หมู่บ้านมักอยู่แต่เฉพาะบนต้นไม้ และไม่ค่อยลงมาบนพื้นดิน นกตีทองมักจะอยู่เดี่ยวๆเป็นคู่ๆ หรือเป็นฝูงเล็กๆ แต่อาจพบเป็นฝูงใหญ่บนต้นไทรที่ออกผลมาก นกตีทองทำรังอยู่ตามโพรงไม้วางไข่ ครั้งละ 4-5 ฟองและช่วยกันกกไข่ ทั้งตัวผู้และตัวเมีย ปัจจุบันนกตีทองเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2535 จึงห้ามล่าพยายามล่า ห้ามค้าห้ามนำเข้า หรือส่งออกห้ามครอบครอง ห้ามเพาะพันธุ์ห้ามเก็บหรือทำอันตรายรัง การห้ามการครอบครอง และการค้ามีผลไปถึงไข่และซาก